สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยนะกับช่อง KhnMeuxng TOY นะวันนี้ก็ อ่า ก็หัวคลิปนะครับก็น่าจะบอกกันไปแล้วว่าจะมา แกะกล่องไม่ใช่แกะกล่องแกะซองขนมโอเดนย่าผมที่แถมดราก้อนบอล ที่จริงนะครับ อี พี เนี่ยคลิปนะครับจะเป็น อี พี ที่สามนะครับแต่ว่า คลิป อี พี ที่สองที่ผมได้ทำไปเนี่ยพอดีว่า เกิดปัญหาคือผม เผลอไปลบคลิปครับผมฉะนั้น อี พี ที่สองจึงหายไป ก็จะเหลือเป็น อี พี ที่สามคือ อี พี นี้ครับก็ ระยะเวลาตามหาทุกคนก็น่าจะรู้ว่าช่วงนี้ขนมคือหายากมากๆบางคนได้แค่หนึ่งซอง บางคนได้แค่สองซอง ซึ่งผมก็ได้มาเหมือนกันนะครับจะได้มากี่ซองมาดูกันครับผมนี่ เทลงมาเลยนี่ นี่ เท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  นี่ครับผม ผมมาได้อยู่ทั้งหมด หกซองครับซึ่ง ในหกซองเนี่ย ไม่รู้ว่าการ์ด เอส เอส อาร์ จะมาหล่นตรงนี้หรือเปล่า ก็ไม่ได้หวังนะครับผม แต่ถ้าได้เนี่ยก็น่าจะดีครับผมอยากได้เหมือนกันทั้ง เอส เอส อาร์ อยากได้สักใบหนึ่ง เพราะว่าเห็นคนอื่นได้กันเนี่ยผมใครๆก็อยากได้นะครับเนาะ เอส อาร์ เอส เอส อาร์ แบบเนี้ย เอส เอส อาร์ นี่คือแบบยิ่ง หายากนะครับซึ่งผมก็อยากได้เหมือนกันนะครับขอให้ในกองนะครับหกซองนะครับผมมี เอส เอส อาร์ อยู่ อย่างน้อยขอให้มีอยู่หนึ่งใบครับผมโอเคผมมาเดี๋ยวเรามาแกะ ตัว การ์ดออกจากขนมกันก่อนครับผม นี่ แกะออกมาก่อน แล้วค่อยแกะซองทีเดียว นี่ หนึ่งอัน ถ้าใครดูคลิปนี้ครับแล้วสนใจ ขนมโอเดนย่าก็สามารถ ทัก หรือคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเลยนะครับ หกซองหกซอง แล้วก็ใครอ่า ได้ทันบ้างครับที่ว่าโอเดนย่าเขา ทำเป็น box set ลิมิเต็ด ครับผมเป็น หนังสือที่เป็น สะสมการ์ดนะครับที่มี อยู่ทั้งหมดสองแบบมีเซต A และเซต B ใคร ได้ไปจับจองกันแล้วบ้างส่วนผมเนี่ย ก็จับจองมาให้ท่านผู้ชมนะครับได้ ดูกันแล้วครับทั้งหมดสองเซตคือ A และ B นะครับผมก็เดี๋ยวไว้ได้ของเนี่ยผมจะมารีวิวให้ดูแล้วครับ แกะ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  บางทีก็อยาก ได้เป็นลังๆเหมือนคนอื่นเขาเหมือนกันนะแต่ว่า มานั่งคิดแล้วมันก็ อาจจะ ไม่สนุกครับผมเท่ากับเราไปตามหาแบบเนี้ยมันดูสนุกกว่าครับ ก็นับตั้งแต่ของนี่มาก็ ระยะเวลาน่าจะเกือบเกือบสองเดือนมั้งครับใช่ไหมครับที่ มีการ์ดออกมานี่ก็แกะออกมาทั้งหมดแล้วนะครับนี่ครับทั้งหมด วางอยู่ตรงหน้าคือหกซอง ฉะนั้นแล้วเราจะได้การ์ดทั้งหมด สิบสองใบ โอเคผม เรามาแกะ ซองแรกกันเลยครับมา ลุ้นไปพร้อมๆกันครับ คูลินลิน มาครับผมคูลินลิน จะออกอะไรให้เราบ้างเอ่ย คูลินลินคูลินลิน โอเค เปิดใบล่างก่อนนะครับ นี่ใบล่างเป็นใบปกตินะครับผม ถัดมาอีกใบหนึ่ง สไลด์ลงมาปุ๊บ เป็นปกติเหมือนกันนี่เป็นอ่า หนึ่งศูนย์หกกับหนึ่งสองสองนะครับ โอเค ซองถัดมา นี่ครับผมมาดูใบ แรกกันครับฟุบ ก็ เป็นการ์ด ซ้ำไหมไม่ซ้ำนะครับผม โอเคมาดูอีกใบหนึ่งครับ ทองหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทองครับผมนี่ได้เป็นหนึ่งหนึ่งแปดกับ อ่าหนึ่งสองสาม มามา เราจะ แกะกันต่อไปครับ พึบพึบพึบทองหรือเปล่าเอ่ยโอเคไม่ทองครับผม เป็นตัวอะไรเอ่ยนี่เป็นบลูมาครับผม ถัดมา ทองไหมเอ่ยอันนี้ก็ไม่ทองครับ ก็เป็น อ่า ศูนย์หกเจ็ด นี่ ถัดมาถัดมา แกะได้ไหมเอ่ย ได้ไหมเอ่ย มีทองหรือเปล่า ทองหรือเปล่า โอ้ ไม่ทองอีกแล้วครับ แต่ว่าเป็นตัว อ่า ศูนย์เก้าเจ็ดครับผม อีกใบหนึ่งล่ะ พลิกกลับมา ใบนี้ก็ไม่ทองเหมือนกันครับ นี่เป็น ศูนย์เก้าแปด ก็จะเหลืออีกสามซองสุดท้ายแล้วนะครับ เอส เอส อาร์ ต้องมาแล้วครับผม ความหวังสุดท้ายของเรา คือถ้าไม่ได้เนี่ย คือจะโคตรเศร้าใจเลยครับ ทำไมคนอื่นเขาดวงดีจังเลย ทำไมเราดวงไม่ดีแบบคนอื่นเขาบ้าง เปิดมาปุ๊บทองหรือเปล่า ไม่ทองครับผม หนึ่งหนึ่งแปด อีกใบหนึ่งแล้วครับ ไม่ทองเหมือนกันครับ นี่ เป็นเซลล์ทั้งสองใบครับ หนึ่งหนึ่งเจ็ดกับ หนึ่งหนึ่งแปด ถัดมา ถัดมา เราเหลือ โกคูกับเบจิต้านะครับ ปุ๊บ โอ้โห โอ้โห ไม่ได้ทองครับ แต่ว่าได้เป็นวิบวับมาอีกหนึ่งใบครับผม เป็นหนึ่งสองหกกับผู้เฒ่าเต่าครับผม หนึ่งศูนย์ห้า โอเค ได้วิบวับมาหนึ่งใบครับผม วิบวับมาแล้วครับ อันเนี้ยครับผม ต้องเป็นสีทองมาแล้วครับ ขอสีทองหน่อยจ้า สีทองหน่อยจ้า ทอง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  ไม่ทองครับผม เป็น อ่า นี่ หนึ่งศูนย์เก้านะครับ อีกใบแล้วครับ จะเป็นทองหรือเปล่า พลิกมาดูกันครับ แหม นี่ก็ไม่ทองครับผม เป็นหนึ่ง เป็นศูนย์เก้าเก้านะครับ โอเค ก็ถือว่าเราได้ใบ อ่า วิบวับมาหนึ่งใบครับผม สรุปแล้วเนี่ย ผมมาสรุปให้ดูดีกว่า เพราะว่าผม อี พี ที่สองครับที่ว่าไม่ได้เปิดให้ดูนะครับ นี่ผมจะเอาไพ่ให้ดูครับนี่ครับ คือมันจะมีไพ่ทั้ง อี พี หนึ่งและ อี พี สอง ซึ่งก็ค้าๆกันไปนี่ครับ จะเป็นไพ่ทั้งหมดนี่ที่ผมมีเลย ก็มาไล่ดูนะครับ นี่ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ซ้ำไหม ก็ถามว่าซ้ำเยอะไหมก็ไม่เยอะนะครับผม แล้วก็มารวมๆแล้วเนี่ย น่าจะมีไพ่ที่เกือบจะครบแล้วนะครับ นี่ แก๊งเนี่ย น่าจะครบแล้วนะฮะ แก๊งเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดผมน่าจะมีครบแล้วครับ นี่ผมมา เดี๋ยวผมให้ดูการ์ดที่เป็นวิบวับนะครับผมก็ มีแล้ว อยู่ไหนเอ่ย นี่ครับเห็นไหมครับนี่ผมได้การ์ดวิบวับมาละ สองใบ แล้วก็ใบที่มีใน อี พี นี้ก็จะเป็นใบที่สามที่ผมมีนะครับ สำหรับ อันนี้ก็ เดี๋ยวผมจะ ถ้า เจอสมุดแล้วเนี่ยถ้าสมุดเขาส่งมานะที่ผมซื้อมาเนี่ยผมจะมาไล่เรียงกันนะว่า ได้ครบหรือเปล่า ขาดลายไหนบ้างแต่คิดว่าแก๊งเนี่ยครับแก๊งเนี่ย ผม คาดว่าน่าจะมีครบเลยนะครับ เดี๋ยวก็ต้อง มาไล่ดูนะว่าแก๊งเนี่ยจะครบหรือเปล่าแต่ว่าใน อี พี ที่สามนี่ก็ เปิดได้อย่างที่เห็นนี่แหละครับผมก็ ถือว่า อ่า โอเคอยู่นะครับก็ได้ใบนี้มาหนึ่งใบตอนนี้เราก็มีทั้งหมดสามใบแล้วนะครับก็ หนึ่ง สอง หกกับหนึ่ง หนึ่ง สามแล้วก็หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง เดี๋ยวก็ตามหากันต่อไปครับผม เดี๋ยวจะมา ถ้าได้อีกเนี่ยจะอัปเดตแล้วทำเป็น อี พี ที่สี่แล้วกันนะครับ อ่า อี พี ที่สามเพราะว่า อี พี เนี่ย จะกลายเป็น อี พี ที่สองแล้วก็ คลิปต่อไปเนี่ยจะกลายเป็น อี พี ที่สามซึ่งก็จะตามหากันต่อไปครับผมโอเคเราจะมาตามหาดราก้อนบอลไปพร้อมกันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะอย่าลืมนะกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันใน คลิปหน้าแล้วกันนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันครับ สวัสดีครับ